ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมภาพบรรยากาศงาน meeting ของพี่น้องอุลตราเมืองทองกองเชียร์เมืองทองของเราในช่วงเวลาค่ำคืนนะครับหลังจากที่ช่วงเช้านะฮะหลายต่อหลายคนเหน็ดเหนื่อยจากการเล่นเกมการแข่งขันเพื่อชิงความเป็นเลิศ <laughs> แหมช่วงกลางคืนก็ได้เวลาที่จะผ่อนคลายกันแล้วล่ะครับ ในส่วนของนักเตะที่มาร่วมงานในค่ำคืนนั้นก็มีเชสเลมันนะครับพี่ใหม่พานุพงษ์วงศาและน้องดวงนฤพลอารมณ์สวะนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นหลายต่อหลายคนก็คือติดภารกิจรับใช้ทีมชาติและนักเตะต่างชาติบางคนก็ได้เดินทางกลับไปประเทศนะครับเพื่อพักผ่อนประมาณ1อาทิตย์ฮะ นี่ครับก็มีการมอบถ้วยรางวัลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ช่วงเช้าเล่นเกมกันอย่างสุขสนานไปแล้วนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศพี่น้องอุลตร้าเมืองทองที่มาร่วมงานในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ ดูอาการแล้วยังคงได้อีกยาวๆนะฮะ <laughs> ยังไม่เหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่ นี่ครับเจอกล้องก็คึกคืนกันครับ
หนังสือการ์ตูนเล่มนี้นะครับ
หนังสือการ์ตูนเล่มนี้อาจจะมีมูลค่าเป็นหมื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ลองเปิดอ่านดูด้วยนะครับมีเรื่องราวของเราหลากหลายทีเดียวนะครับ
ซื้อแล้วสองเล่มครับอยากได้มากเลย
จะรู้จักพวกเรามาก
ในส่วนของความบันเทิงจากเสียงดนตรีนะฮะทางสปอนเซอร์ผู้ใจดีอย่าง AIA ก็จัดให้ครับนี่ฮะเป็นวงดนตรีที่มาเล่นประจำอยู่แล้วนะครับที่สนามยามาฮ่าสเตเดียมของเรานะฮะตรงบูธของ AIA ครับ และในงานนะครับก็มีการแจกรางวัลนะครับซึ่งของรางวัลที่แจกนี่ฮะก็เป็นของส่วนตัวของนักฟุตบอลเมืองทองของเรานะครับอย่างภาพที่เห็นเนี่ยเป็นกระเป๋าของพี่ใหม่พานุพงษ์วงศานะครับขอยืนยันนะฮะว่าเป็นกระเป๋าที่ใช้จริงๆนะครับ
ร้องเพลงต้องเสียตังค์ครับ
ครับ
และพี่เป้ครับขึ้นกล่าว
สวัสดีครับ
ในงานฮะ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอุลตร้าเมืองทองของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดครับสวัสดีครับ แล้วก็เป็นรู้สึกจะปีที่3แล้วมั้งครับที่จัดงาน แฟนคลับ meeting ก็รู้สึกดีใจด้วยครับว่าขนาดของงานโตขึ้นทุกๆปีนะครับ จากผมที่จำวันแรกที่รวมตัวกันระหว่างอุลตร้าได้เลย นะครับหลายคนอยู่นะตรงนี้เราเริ่มจากถ้าจำไม่ผิดเราเริ่มจาก7คน นะครับแล้วก็แตกตัวมาจนเป็นกองทัพที่ใหญ่โตขนาดนี้ ก็ถือว่าเป็นกองทัพที่ทรงอิทธิพลน่าเกรงขามที่สุดในฟุตบอลของประเทศไทยแล้วมั้งครับตอนนี้ครับขอเสียงตบมือให้กับตัวเองด้วยครับ
นะครับก็อันนี้เรามอบให้คุณหน่อยเองนะครับเราทำไว้ให้สำหรับคนที่ชนะเลิศโดยเฉพาะนะครับ คือเสื้ออุลตร้ารุ่น3เราขายมาก
ครับแล้วก็มีการมอบเสื้ออุลตร้าเมืองทองให้กับพี่เป้ด้วยนะครับ และพี่เป้ก็มีการมอบเสื้อสตาฟส่วนตัวนะฮะเขียนอักษร RS นั่นคือรณฤทธิ์ซื่อวาจามอบให้กับแฟนคลับของเราผู้โชคดีในงานด้วยล่ะครับ
แล้วสีจะละลายนิดนึงมันเป็น พิสูจน์ว่าเนี่ยตัวนี้จะได้ใช้จริง
ให้กับคุณเอ๋โตชิบ้าครับนี่เป็นตัวแทนของโตชิบ้านี่มาแล้วครับเอขอเสียงปรบมือให้กับสปอนเซอร์เราเอ ครับเสียงตบมือให้หน่อย
นี่ฮะคือผู้โชคดีที่ได้รับเสื้อของพี่เป้ไปครอบครองครับ ทางฝั่งของพี่พัฒน์ก็มอบเสื้ออุลตร้าคืนให้กับพี่เป้เช่นกันครับ
เตรียมตัวพ่อไปหน่อยฮะ
พอใส่ไปแล้วก็หล่อเลยทีเดียวฮะ หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้าสู่ความครื้นเครงนะฮะ
โชคดีที่เมียแม่งทิ้งไปก่อน
กับ 2พิธีกร
ไม่งั้นแม่งเห็นกูตอนนี้มันไปนานแล้ว
พี่จตุรงค์และก็พี่เอเครซี่แมนครับ
เมื่อกี้กูยังหล่ออยู่เลยนะ เมื่อกี้กูยังมารับเป็นรางวัลหล่อๆอยู่เลยนะ เอาเป็นทางการก่อน
ครับก่อนอื่นนะ
ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณต้าเมืองทองนะครับที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับ
ไอเอ
ทำไมอ่ะ
มึงไอ้เหี้ย พี่เขามาพี่เป้อยู่ไหนวะน่ะ พี่เป้เขามามึงพูดงี้ได้ไงไอ้แต่มึงดูกู
เราต้องพูดยังไง
วันดี พอง
เฮ้ย
มา
ไม่ใช่
วะ
มันไอ้ห่าแต่งตัวก็สะทุนยังทำตัวสะทุนอีก เพลงรักเธอ
ก็เป็น2พิธีกรที่มาสร้างความครื้นเครงก่อนที่จะเล่นเกมทายใจกันนะครับมาเกมนี้เห็นมา แล้วหลายปีด้วยกันนะครับ <laughs> พิสูจน์ความเป็นคู่รักแท้นะฮะ
เอาละพี่บึกชูป้ายพี่บึกชูป้ายนะ ชูป้ายแล้วพี่
ไม่ฟัง ตอบว่าไม่ฟังเขียนว่าไม่ฟัง
ไม่ฟังไม่ฟังต้องตอบว่าไม่ฟังนะถึงได้แต้มนะ
อ่ะเปิด
เฮ้ยคู่นี้รักกันมากจริงว่ะ รักยืนยงไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยจะบ้าเหรอเขาฟังอยู่เนี่ย
เพิ่งเขียนได้3 ตัวนะ
<laughs> ก็หลายคู่นะครับก็มาพบรักกันจากที่นี่นะฮะเกมแบบนี้ก็เป็นการเชื่อมสัมพันธภาพที่ดีระหว่างครอบครัวด้วยล่ะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะฮะพักเบรกด้วยดนตรีสนุกๆจาก AIA ครับ
ว่ามันเท่นักหนา มันเล็กไม่พอแต่มันยังกลัวภรรยาเพราะว่าเลสตาก็กลัวภรรยากันทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โหท่านี้ซ้อมมานานนะคะเนี่ย
ก็ได้ผ่อนคลายกันครับหลังจากที่ช่วงเช้าเครียดกันมาจากการแข่งขันฮะ
หนึ่งรางวัลครับเสื้อของโต้เอาอยู่ตรงนี้
ฟังดีๆนะ
เสื้อของโต้นะครับ
หลังจากนั้นนะครับก็ตามติดด้วยการแจกรางวัลต่างๆของนักฟุตบอลนี่เป็นสตาร์ทของพี่โอ๊ตณัฐพรพันฤทธิ์นะฮะ
พี่เดียวบอกว่าถ้า
นี่เป็นเสื้อของสมาฮูโรยาย่านะครับ
สปิริตของแกนนำเชียร์ครับตบมือหน่อย
เป็นเสื้อทีมปัจจุบันของยาย่านะทีมเกนนะครับในเบลเยียมฮะ
มีลายเซ็นยาย่าด้วยนะครับเป็นเสื้อจากสโมสรยาย่าใช่ไหมครับ
หลังจากนั้นครับก็เป็นวงดนตรีของอุลตร้าเมืองทองนะฮะ ก็เรียกว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งในปีถัดๆไปนะฮะถ้าเกิดใครที่พลาดโอกาสในการร่วมสนุกกับพี่น้องอุลตร้าเมืองทองก็ปีหน้าซีซั่นหน้าครับก็อย่าพลาดนะครับเพราะว่ากิจกรรมแห่งนี้คือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแฟนคลับด้วยกันนะครับ เป็นการพบเจอกันระหว่างเพื่อนพี่น้องนะฮะทำให้เรามีความผูกพันและรักกันมากขึ้นที่สำคัญรักสโมสรทีมเมืองทองของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันครับงานนี้ก็ต้องขอบคุณ การนำที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นระหว่างสโมสรและก็อุลตร้าเมืองทองครับ